เขาบอกว่าอย่าเอาเงินไปอุดหนุนคนรวย
โอ้
คนเม้นเลิกเข้าเซเว่นก่อน
เอออุ้ย
คือมันยังมีคนประเภทแบบเนี้ย
เออเออ
ซึ่งเปลี่ยนยากีท่ามกลับไอ้คนเป็นแม่นพวกเนี้ย เวลาพอมึงไปซื้อเบียร์ช้างมากินนั้น
อืม
เจ้า คุณเจริญนั้นเขาจนว่าพอมึงไหม เบียร์เราคนจนเอาไปให้คนรวยกันนะพวกโม่สู้นะคือมันยังมีคนประเภทแบบเนี้ย
เออเออ
ซึ่งเปลี่ยนยากีท่ามกลับไอ้คนเป็นแม่นพวกเนี้ย เวลาพอมึงไปซื้อเบียร์ช้างมากินนั้น
อืม
เจ้า คุณเจริญนั้นเขาจนว่าพอมึงไหม ถึงเวลามึงเข้าห้างสะดวกซื้อเจ้าส่วนเขาจนว่าพอว่าแม่มึงไหมเขาจนว่าใช่ไหม
เซเว่น
กูเห็นเวลาพันนั้นมึงก็ไม่ได้แลกอะไร เด็กมันทำหมาหากินนี่ไม่ได้เข้าข้างนะแต่เด็กมันทำหมาหากิน มึงงั้นควรกลับไปทำหมาหากิน